น้ำท่วมภัยธรรมชาติที่กำลังซ้ำเติมหนี้ครัวเรือน แม้ว่าจะมีความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการเรียนรู้เรื่องบทเรียนและที่มาที่ไปของน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ที่เจอกับอุทกภัยใหญ่ที่สุดในรอบ 80 ปีครับ สถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนือจังหวัดเชียงรายเริ่มจะคลี่คลาย และกำลังเข้าสู่การเริ่มฟื้นฟู แต่ทางจังหวัดภาคอีสานอย่างหนองคายก็กำลังเจอปัญหาอย่างหนัก จากน้ำในแม่น้ำโขงที่ท่วมเข้าสู่ตัวเมือง แม้ว่าบางพื้นที่มวลน้ำจะไหลผ่านไปแล้ว แต่ก็ได้สร้างบาดแผลและความเดือดร้อนให้ประชาชนกับภาคธุรกิจอย่างหนักครับ โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ UNDP ออกมาระบุว่าสถานการณ์น้ำท่วมเชียงราย น้ำท่วมภาคเหนือสะท้อนถึงปัญหาภาวะโลกรวน ที่หลายพื้นที่กำลังเผชิญกับฝนตกหนัก และสภาพอากาศแปรปรวน สอดคล้องกับรายงานองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกที่ชี้ว่า โลกรวนทำให้ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเผชิญกับสภาพอากาศสุดขั้วรุนแรงที่สุดในปี 2023 นอกจากนั้นไทยยังเป็นหนึ่งใน 10 ประเทศที่ได้รับผลกระทบร้ายแรงที่สุดจากภาวะโลกรวน โดยหนึ่งในอาชีพที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือเกษตรกรไทยกว่า 12 ล้านคนที่คิดเป็น 1 ใน 6 ของประชากร ดังนั้นการวางแผนรับมือและการแก้ปัญหาในอนาคตต้องทำอย่างเป็นระบบครับ ขณะที่ความเสียหายทางเศรษฐกิจนั้น สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.ได้ประเมินเบื้องต้นว่าน้ำท่วมในครั้งนี้จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ และผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนประมาณ 25,000 ถึง 27,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ด้านศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินว่าปัญหาวิกฤตน้ำท่วมในหลายจังหวัดภาคเหนืออาจส่งผลต่อการท่องเที่ยว และต้องอาศัยเวลาในการฟื้นฟูสถานประกอบการและแหล่งท่องเที่ยว รวมถึงแม้บางแห่งปริมาณน้ำลดลงแล้ว แต่ยังเที่ยวไม่ได้ครับ เพราะมีความเสี่ยงในเรื่องความไม่ปลอดภัยอยู่ จึงต้องประเมินผลกระทบต่อการท่องเที่ยวจากนี้เพิ่มเติมด้วย โดยเบื้องต้นหอการค้าไทยประเมินความเสียหายในภาคเหนือ 8 จังหวัดอยู่ที่ 10,000 ล้านบาทโดยเป็นความเสียหายที่เกิดจากปัญหาน้ำท่วมส่งผลต่อภาคการท่องเที่ยวในจังหวัดให้ชะลอตัวลง ซึ่งถือเป็นการเสียโอกาสในการท่องเที่ยวที่รวมเข้ามาจากที่เคยประเมินไว้เดิมก่อนหน้านี้ 6,000 ถึง 8,000 ล้านบาท หรือเพิ่มความเสียหายจากการท่องเที่ยวเพิ่มมาอีก 2,000 ล้านบาท จากภาพความรุนแรงในแม่สาย ซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจที่มีการจับจ่ายใช้สอยคล่องตัว มีการค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน ขณะที่ SCB EIC ของธนาคารไทยพาณิชย์ก็ประเมินผลกระทบที่เป็นความเสียหายของประชาชนในภาคเหนือที่เจอกับน้ำท่วม 100,000 ครัวเรือนด้วยกัน เฉพาะส่วนที่เป็นภาคการเกษตรที่ได้รับความเสียหายจะอยู่ที่ 2,600 ล้านบาท สูงกว่าที่ประเมินไว้ก่อนหน้านี้ที่ 1,200 ล้านบาท ส่วนนี้ยังไม่นับรวมความเสียหายของอาคารบ้านเรือนของประชาชนด้วยนะครับ ด้านวิจัยกรุงศรีได้วิเคราะห์ปัจจัยทั้งปริมาณฝนในไทย ตลอดจนอิทธิพลจากพายุประจำปี ทั้งพายุที่จะเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรง และเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้าน แต่ส่งผลกระทบทางอ้อมต่อประเทศไทย ทำให้คาดว่าช่วงครึ่งปีหลังของปี 2567 ปริมาณฝนในไทยจะมีแนวโน้มสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง 15-16% และมีความเสี่ยงสูงที่บางพื้นที่จะเผชิญกับอุทกภัยที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้น โดยมีสัญญาณสำคัญก็คือ 1. ดัชนี ONI ที่ลดลงสู่ระดับปกติ และกำลังลดลงต่อเนื่องสู่ระดับลานิญาที่ทำให้คาดว่าปริมาณน้ำฝนจะมากกว่าระดับปกติ 2. อิทธิพลจากพายุประจำปี จากสถิติย้อนหลัง 73 ปี โดยเฉลี่ยแล้วในแต่ละปีจะมีพายุหมุนเขตร้อน คือพายุดิเปรสชันโซนร้อนและไต้ฝุ่น ที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย 2-3 ลูกต่อปี โดยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาค่าเฉลี่ยลดลงเหลือประมาณ 1-2 ลูก และในปี 2567 วิจัยกรุงศรีคาดว่าประเทศไทยจะเผชิญพายุหมุนเขตร้อน ที่เคลื่อนที่เข้ามาในประเทศรวม 1-2 ลูก น้อยกว่ามหาอุทกภัยในปี 2554 ที่ตอนนั้นไทยเราเจอพายุถึง 5 ลูกด้วยกัน 3. ดัชนี PDO และ IOD ที่มีทิศทางลดลงหรืออยู่ใน Negative Phase คือต่ำกว่าลบ 0.5 ทำให้ไทยมีแนวโน้มได้รับอิทธิพลของพายุชัดเจนขึ้น 4. ดัชนีมรสุมที่ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศรอบๆประเทศไทยในระยะสั้น มีค่าใกล้เคียงระดับปกติ ซึ่งเอื้อต่อการเกิดฝนตกในพื้นที่รอบข้างของประเทศไทย ทางวิจัยกรุงศรีประเมินว่าพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยได้แก่ บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และบางส่วนของภาคใต้ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างซึ่งเป็นทางน้ำผ่าน และภาคกลางซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำและเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก อาจเกิดความเสียหายต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เช่น ครัวเรือน โรงงาน เครื่องจักร สินค้าเกษตร ตลอดจนโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคได้ครับ ทั้งนี้นะครับ วิจัยกรุงศรีคาดว่าพื้นที่ประสบอุทกภัยในปี 2567 จะอยู่ที่ 8,600,000 ไร่ สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินมากกว่า 3,100 ล้านบาท ขณะที่มูลค่าสินค้าเกษตรเสียหายมากกว่า 43,000 ล้านบาท กรณีฐานทำให้ความเสียหายจากน้ำท่วมรวมกันอยู่ที่ 46,500 ล้านบาท หรือคิดเป็นลบ 0.27% ของ GDP ไทย อย่างไรก็ตามครับ วิจัยกรุงศรีคาดว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2567 จะไม่รุนแรงเท่ากับมหาอุทกภัยในปี 2554 และไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากเท่ากับปี 54 ที่ธนาคารโลกประเมินมูลค่าความเสียหายไว้สูงถึง 1,440,000 ล้านบาท เนื่องจากคาดว่าในปี 2567 จะมีปริมาณน้ำฝนที่น้อยกว่า และมีพื้นที่รองรับน้ำที่มากกว่า ทั้งเขื่อนขนาดใหญ่และขนาดกลาง นอกจากนี้ความพร้อมในการบริหารจัดการน้ำของภาครัฐที่ก้าวหน้าขึ้น เช่น ระบบเตือนภัย การซ่อมแซมบำรุง งบประมาณสนับสนุน ประกอบกับการพัฒนาระบบป้องกันของภาคเอกชนที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในนิคมอุตสาหกรรม ยังช่วยลดทอนผลกระทบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทย ประเมินผลกระทบน้ำท่วมอยู่ที่ 0.1 ถึง 0.3% ต่อ GDP หรือคิดเป็นมูลค่าความเสียหาย 2 แสนล้านบาท ภายใต้การคาดการณ์ว่าจะคลี่คลายภายใน 1-3 เดือน โดยสาเหตุที่มองผลกระทบยังไม่มาก เพราะผลกระทบยังไม่ลามไปพื้นที่ท่องเที่ยวหรือภาคอุตสาหกรรม โดยมีพื้นที่ทางเกษตรบางแห่งเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบครับ ผลกระทบจากน้ำท่วมที่เกิดขึ้นกับภาคเหนือรวมถึงพื้นที่อื่นๆที่กำลังจะเจอกับมวลน้ำนะครับ แม้ว่าหลายฝ่ายประเมินว่าจะไม่รุนแรงเท่ากับปี 2554 แต่ตอนนี้หนี้ครัวเรือนไทยเราสูงเหลือเกิน โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ ถ้าเจอน้ำท่วมเข้าไปอีก ก็จะทำให้ครัวเรือนกำลังซื้อตกต่ำ รวมถึงการฟื้นตัวเป็นไปได้ยากครับ